สิ่งที่อยู่ในคอมเครื่องนี้บอกเลยผู้ประกอบการทุกคนควรมี จะเป็นอะไร ไปดู
ใช่ครับเรามันผู้ประกอบการยุคใหม่
ในแต่ละวันก็มีอะไรมาให้ปวดหัวมากมาย วันนี้ผมขอเสนอตัวช่วยที่จะทำให้ชีวิตการทำงานของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นการประชุมกับต่างชาติที่คุณไม่เข้าใจ แต่ต้องทำเป็นเข้าใจ And what do you think about this?
อืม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 ถามนะครับหัวหน้า
เมื่อกี้เขาถามคำถาม ฮะ ดิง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 
Microsoft Teams
ช่วยด้วย
Microsoft Teams Live Caption แสดงซับไตเติลแบบเรียลไทม์
Good morning, how are you today?
Oh, I'm fine, thank you, and you?
สายดำน้ำอย่างเรารอดแล้ว ทำงานกันในองค์กรก็ต้องมีการติดต่อกันด้วยอีเมลเป็นธรรมดา เช้าวันจันทร์ชิวๆตั้งตรวจอีเมลดีกว่า
ไหนดูซิหัวหน้าครับมีประชุมด่วน เอ้าเฮ้ยยังไม่ทันเปิดอ่านเมลเลยเรียกแต่ประชุมอยู่นั่นแหละ
Copilot ช่วยด้วย Copilot Microsoft Outlook ช่วยร่างอีเมลได้
แม้ในวันที่ท่านอารมณ์ไม่ดี
คุณสุรเดชงานสรุปข้อมูลการตลาดที่ผมสั่งให้ทำ Excel เมื่อวานทำได้แย่มากผมผิดหวังในตัวคุณ
กดคลิกเดียวเขียนอีเมลให้เสร็จสรรพประหยัดเวลาไปได้เยอะ ไหนดูหน่อยสิปรับให้สั้นลงก็ได้ ยาวขึ้นก็ได้ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนอารมณ์ให้มันสบายๆขึ้นก็ได้
ขอบคุณสำหรับความตั้งใจของคุณเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน
แหม
เขียนอย่างหล่อ ตอบอีเมลเสร็จแล้วไปประชุมกันต่อดีกว่า สุรเดชนายเตรียมข้อมูลการประชุมมาแล้วหรือยังดีมาก
นี่ครับ
เอามานี่
อื้อหือข้อมูลหนักและแน่น
ใครก็ได้ช่วยสรุปข้อมูลให้ผมที
เออเงี้ยเงี้ยเงี้ยจริงๆมีอีกนะครับหัวหน้า
โอ้ไม่ไหวแล้ว Copilot ช่วยด้วย Copilot Microsoft Excel ช่วยท่านวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดเชิงลึกได้ง่ายขึ้นเพียงคลิกทุกท่านและนี่คือกราฟแสดงยอดขายเดือนล่าสุดของเรา
เดียว สุดยอดเลยครับหัวหน้า พวกผมปรบมือให้เพลบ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 
ทำไมเสียงปรบมือประหลาดประหลาดผู้ประกอบการยุคใหม่อาจจะเริ่มเห็นประโยชน์ของการใช้เครื่องโน้ตบุ๊ก ซี พี ยู Intel Core Ultra คู่กันกับ
อิน
Copilot จาก Microsoft แล้วใช่ไหมล่ะครับ
ส่วนตัวใช้แล้วเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริงแถมมี Data Security
ข้อมูลไม่ไหลรั่ว
ไปลองซื้อมาใช้กันได้
ที่หน้าร้านและออนไลน์รายชื่อตามนี้เลย